อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ของหายาก กินของหายาก โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับบทสรุปครับเอาเบิ้งพี่น้องครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่อาจจะได้ แกงใส่ ผักหวาน โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้พี่น้องครับกินยากขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับวันนี้เขาสิมาแย่ไข่มดแดงครับทั้งนี้ครับทั้งนี้ครับ ทั้งนี้ครับ อันนี้หางเดี๋ยวหางนี่เดี๋ยวเป็นหางแรกครับนี่นะครับหางน้อยๆเจลุยครับลุย โอ้มีตัวนี้นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ บ่มีแต่
บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีครับหางอย่างครับหางอื่นก็มี เฮ้ยพอได้ครับพอได้ มาหลายกับพอได้ครับพอได้ พอได้ครับพอได้อยู่ พอได้พอได้ เขย่าเขย่าเขย่า ได้เลยนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็น หางมดแดงครับไม้เขาครับใกล้ๆต่ำๆเดี๋ยวสิลองเบิ่ง โอ้ไม่สาวยาว มีว่าน้อเนี่ย บ่ค่อยมีครับ เขาจะแย่กับแย่ต้องแย่ข้างล่างเนาะ โอ้ย โอ้ย อุ้ย
ไข่เหี่ยเบิด
หลายแท้หลายแท้ทั้งนี้หลายแท้ นี่จะไข่ยังไงครับทั้งนี้ ไข่ใหญ่ โอ้ย ทั้งนี้ไข่หลายครับ โอ้ไข่มีไข่หลายใช่ไหม เป็นยังไง โอ้ ตรงนี้มีไข่อยู่ครับเนี่ย ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ทั้งนี้ไข่ใหญ่ นี่ไข่ใหญ่ครับ โอ้หลายว่ะ
โอ้ย อืม นี่
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้ เอากินนี่หน่อย โอ้ย เก็บออก ไอ้หน่อยมันวะ โอ้ กัดค่ะกัดแน่ครับ อุ้ย อุ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เนี่ยเนาะ ของหายากครับกินของหายาก โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่อีกวะนี่ต้น โอ้เสียดาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลย เต็มเลย โอ้ตัวนี้ไข่ครับ อุ้ย กัดข้ากัดแน่เหรอวะ อุปกรณ์เขาไม่ค่อยพร้อม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้พี่น้องครับกินยากแต่ละเฮ้ย แม่มันให้ขนาดครับ เอาไหมเอาไหม โอ้ไข่ลายครับพี่น้องหางนี่ แม่ก็ให้ โอ้โหหางน้อยๆลายครับ
เรียนลงน้ำไป
เนี่ยเจ๊ นี่จะให้ เชละน้อยเชละน้อยอดทนอดทน เป็นยังไงครับ นี่มีครับมีมดแดง นี่ครับนี่ โอ้ ไม่ได้เลย โอ้เฮียลงน้ำก็หลายวะ เก็บเอาเฮียน้ำ โอ้เสียดายครับเฮียลงน้ำ จะใครยังไง โอ้ของหายากอีหลี เขาแย่เขาว่ามีคุณภาพ นี่ครับบทสรุปครับมาเบิ้งพี่น้องครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่อาจจะได้ แกงใส่ ผักหวาน